ค่ะเมื่อเรามีอาคารสถานที่เนาะเราก็จะปรับปรุงบริเวณให้สวยงาม การปรับปรุงบริเวณให้สวยงามเราก็ปรับปรุงในส่วนที่โบราณนับถือต่อกันมาเช่นกันนะคะ สิ่งที่เรานำมาปลูกนำมา เอาลงใส่ในพื้นที่ของเราเนี่ยเราจะคัดเลือกชื่อนะคะคัดเลือกชื่อคัดเลือกสิ่งที่เป็นมงคลต่ออาคารของเรานะคะอาคารนี้เป็นอาคารบริการสำหรับเป็นศูนย์ฟอกไตเนาะเราก็เชื่อว่าสิ่งที่จะ มาทำให้มีความเจริญรุ่งเรือง ต้นไม้ต้นที่เห็นเนี่ยค่ะคือต้นดาวเรืองเป็นต้นไม้ต้นหนึ่งที่โบราณเชื่อกันมาก็ปลูกไว้แล้วแล้วก็สวยงามค่ะแล้วก็ยังมีอีกต้นหนึ่งนะคะที่เราจะปลูกวันนี้ อันนี้พูดถึงที่ปลูกมาแล้วเนาะแต่จะปลูกวันนี้นะคะก็คือต้นโมกค่ะ ต้นโมกเราจะปลูกทิวแถวที่เป็นด้านหน้า ของอาคารเราเลยนะคะ ด้านหน้าซึ่งไม่ไม่ใช่ข้างกำแพงนะคะ ต้นโมกเป็นต้นไม้ มีใบเล็กแล้วก็มีใบดกใบหนาทำให้ กันฝุ่นได้ด้วยค่ะกันฝุ่นแล้วยังสามารถทำเป็นกำแพง เอ่อไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่กำแพงที่จะเป็นกำแพงที่ ที่ที่จะกัน คนได้นะคะกำแพงนี้ก็คือกำแพงเราทำไว้เพื่อเป็นกำแพงกั้นลม กั้นเสียงบางเสียงนะคะที่จะเล็ดลอดเข้ามาก็จะใช้ ต้นไม้บังกั้นได้กั้นฝุ่นค่ะกั้นฝุ่นเนี่ยค่ะส่วนที่เรา ทำ เห็นไหมคะ ทิวนี้ยังไม่ปลูกนะคะ ทิวนี้ยังไม่ปลูกแต่ทิวนู้นปลูกเสร็จแล้วค่ะทิวนี้ยังต้องขุดหลุมอยู่ การทำให้เป็นทิวเป็นแถว เพื่อความสวยงามของอาคารก็เป็นการจัดให้ถูกกับ หลักการจัด เอ่อเขาเรียกว่า ฮวงจุ้ยใช่ไหมคะที่ดีที่งามนะคะเพราะฮวงจุ้ยก็คือหมายสิ่งหมายถึงสิ่งที่เหมาะสมหมายถึงสิ่งที่สวยงาม ค่ะอันนี้ปลูกไว้แล้วค่ะปลูกไว้แล้ว อ่าได้หลายต้นแล้วอืมใช้เวลาปลูกสามวันเนี่ยถึงเสร็จเพราะว่าการขุดดิน อ่าเป็นหินลูกรังค่ะจะขุดยากหน่อย นี่ค่ะแถวแนวอ่าวันนี้เรามาปลูกกันนะคะ อ่าเนี่ยค่ะ ดอกของเขานะคะ กลิ่นจะหอมค่ะเป็นพวงแบบนี้แล้วก็ อ่า จะออกได้เรื่อยๆตามตามตามกิ่งใบที่เจริญออกมาแบบนี้ค่ะ ปลายใบเขาก็จะมีดอกออกมาแบบนี้ค่ะ แตกเป็นดอกออกมาเพราะฉะนั้นเราต้อง ตัดแต่งกิ่งให้เขาได้มียอดใบออกมา แล้วดอกก็จะตามออกมาด้วย หอมทีเดียวค่ะ เรามาปลูกไม้มงคล แก่อาคารสถานที่ของเรา กันต่อนะคะ ค่ะ โบราณว่าเป็นไม้ที่เสริมความเจริญ เนาะ ความเป็นมงคลให้เราก็ถือตามนั้นค่ะ อ่ะ มาปลูกกัน ขุดหลุมแล้วเรียบร้อยค่ะ เมื่อมีการขุดหลุมได้ที่แล้วเนาะ เอ่อ คือเรา เรารู้ประ <coughs> ประวัติเขาบ้างนิดหน่อย <laughs> เรารู้ธรรมชาติเขาบ้างนิดหน่อยว่าเขาเป็นไม้ที่เป็นกิ่ง กิ่ง กิ่งตอนมาเนาะ กิ่งตอนมาแล้วก็มีรากฝอยค่ะ มีรากฝอยที่หากินอยู่ อยู่บนพื้นผิวค่ะ รากไม่ชอนชัย เราก็เลยถือ ถือว่าปลูกอยู่ติด อ่า ปูนนี่ค่ะ พื้นปูนที่เราเทไว้ตลอดแนวเนี่ยค่ะ คงจะไม่มีรากไปชอนไปชัยนะคะ ก็เลยปลูก ติดอาคารเลยค่ะ ห่างจาก ห่างจากปูนนี่ประมาณ อ่า สิบเซนค่ะ ตามที่ตาเขาวัดให้วันนั้นเนาะ ค่ะ ประมาณนี้ เมื่อเรา อยากจะได้ถุงดำเราก็ต้องใช้วิธีการถอดออก อ่า แล้วก็ก็มาดูทิศทางที่ เอ่อ เขาจะแผ่กิ่งก้านสวยงาม เราปลูกห่างกันนิดนึงนะคะ ห่างกันประมาณ อ่า สี่สิบห้า เซน ก็จะให้กิ่งเขาออกไปข้างๆด้วยกันค่ะ เขาจะได้มาจอดกันเนาะ มาจรดกัน นะคะ ก็วางลงไป วางลงไปให้ได้ที่ค่ะ ให้ได้ อ่า ความ ความตรงค่ะ ความตรงความเที่ยงก็ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วก็ถม ถมด้วยดินที่เราเตรียมไว้นะคะ ดินนี้ยังไม่ใช่ดิน ยังไม่ใช่ดินที่เป็นปุ๋ยหมักนะคะ เพราะว่า เขาเป็นไม้ที่ ที่ดูเหมือนจะเติบโตได้ง่ายๆนะคะ ดินยังไงก็พอได้ แต่เราจะต้อง ใช้ดินที่ เป็นดินดีมาวางข้างหน้าเขาเพื่อล่อให้รากเขาออกค่ะ วางข้างหน้า ตอนนี้ดินที่เราใช้ลงก็เป็นดิน ดินทั่วไปค่ะ เป็นหน้าดินทั่วๆไป ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่เป็นดินดีนะคะ หน้าดินทั่วไปก่อน ทีนี้ต้นที่สอง ต้นที่สอง วันนี้เราจะปลูกสามต้น อยู่ตรงนี้ก็คือ เป็นพื้นที่ที่ คุณยายนี่แหละค่ะ จะเป็นผู้ดูแลหมดเลยเรื่องต้นไม้เนาะ คุณยาย โอเคค่ะ พอดี เอาให้พอดีแล้วก็ตั้งต้นให้ตรงนะคะ พอตั้งต้นตรงเราก็ เอาดินหน้าดินค่ะ หน้าดินที่เราซื้อมาค่ะ เราเทไว้เนาะ อ่ะเทลงไป ยังไม่ใช่ปุ๋ยหมักนะคะ ยังไม่ใช่ปุ๋ยหมักค่ะ พอเขาติดดีแล้วเนาะ เห็นว่าใบเดินนะ ใบงอกรากก็จะเดินเราค่อยมา ปรุงอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ทำให้มีช่องว่างสักหน่อย นี่ค่ะ เป็นร่องน้ำ อ่า พอเราลดแล้วมันจะได้ อ่า มีน้ำขังให้เขา อืม ทำอะไรเราก็อยากจะได้สิ่งที่เป็นมงคลมงคลตลอดนะคะ มงคลก็คือความดีความงามเนาะ ความดีความงาม อะไรก็มงคลมงคลนะคะ อืม คน วันนี้เป็นวันดีมีมงคลอะไรแบบนี้นะคะ อ่า มงคลก็แปลว่าดีงาม เนี่ยค่ะ ให้กิ่งก้านออกไปแบบนี้ เอ่อ พอเขา มีการแตกกิ่งก้านไป จรดกันเนาะ เราก็จะใช้วิธีการแต่ง แต่ง แต่งให้มีความ อ่า ตรงนี้ค่ะ ให้ ให้มีความ ที่มันเท่าๆกันนะคะ อ่า กิ่งที่ออกมาให้เสมอกัน มันก็จะคล้ายๆจะเป็น ทรงสูงเรียบสวยดี แล้วข้างบนนี่เราจะยังไม่ ยังไม่จำกัดนะคะ ให้สูงไปเรื่อยๆก่อน โอเคเลยค่ะ อากาศร้อนนะวันนี้นะ ค่ะ คุณยายได้งานแต่เช้าเลย ก่อนจะไปทานข้าวด้วยนะคะ นี่ออกมาทำงานแต่เช้าเลย ก่อนจะทานข้าว แล้วทำร่องน้ำให้นิดนึงนะคะ ให้น้ำ ลดแล้วให้เขาอยู่ตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้ก็จะปรับนิดนึงนะคะ ปรับนิดนึง ปรับให้มีความสูงกว่าระดับถนนนิดนึง ปรับมาแบบนี้นะคะ ปรับมาแบบนี้ กั้นน้ำไม่ให้ไหลไป ถนนนะคะ อ่า แล้วก็อาจจะมีไม้ดอกไม้ประดับ ในช่วงที่เขายังไม่สูงเนี่ยค่ะ อยู่ตรงกลาง เดี๋ยวยายจะคิดต่อไปว่ายายจะใช้อะไร เพราะว่ามันมีเยอะอยู่ อ่า เป็นช่องว่าง เราก็ไม่อยากให้ช่องว่างนี้มัน อ่า เป็นช่องว่างที่ปล่อยทิ้งไปในช่วงที่เขายังไม่มี มีกิ่งก้านมา มาจรดกันเนี่ยค่ะ อ่า เราก็ใช้อีกต้นหนึ่งมาตรงนี้ได้ค่ะ จะเป็นอะไรแล้วคอยดูต่อไปนะคะ วันนี้การปลูก โอ้ เหงื่อแตกเลยค่ะ การปลูกไม้มงคล ต้นโมกค่ะ ก็ได้แล้วค่ะ ส่วนหนึ่งยังเหลืออยู่เก้าต้นค่ะที่ยังไม่สำเร็จ รอขุดหลุมก่อนค่ะ แล้วจะมาปลูกต่ออีกทีหนึ่ง ขอขอบคุณนะคะ ถ้าหากชอบ อ่า ก็กรุณากดติดตามด้วยค่ะ กดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ